สวัสดีค่ะ พบกับ Paws Up อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้ำได้รับภารกิจจากเต้นะคะ พาโอลาฟไปเที่ยวที่สวนสนุกกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยค่ะ งานที่เราพาโอลาฟมาวันนี้นะคะ ชื่อว่างานสัตว์เลี้ยงฉันมันสนุกค่ะ ก็คือถ้าใครพาสัตว์เลี้ยงมานะคะ ที่น้ำหนักไม่เกิน สิบห้า กิโลกรัมเนี่ย ใครพามาก็จะได้รับบัตรผ่านฟรีเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนใครที่มาหลายคนนะคะ ก็สามารถจ่ายเงินเพิ่มได้นะคะ เป็นค่าเข้าสวนสนุกราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ โอเค ก็ตอนนี้โอลาฟวิ่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่างานนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะจัดขึ้นมาเป็นปีที่สี่ของ Dream World แล้วนะคะ ส่วนใหญ่เห็นว่าจัดช่วงเนี่ยแหละค่ะ เดือนธันวาคมของทุกปีนะคะ ก็เอ่อมันจะมีเหมือนกล่องให้ร่วมบริจาคด้วยนะคะ ก็สามารถร่วมบริจาคให้กับสัตว์เลี้ยงไร้บ้านได้เหมือนกันนะคะ ที่ข้างหน้าเลยค่ะ เนี่ยนะคะก็จะเห็นว่ามีคนเอาหมามาเยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้นี่มีคนเอานกมาด้วยค่ะ เฮ้ยมีโชว์พาเลทพอดีเลยนะคะ อันนี้เราอยู่ตรงโฟโตเปียนะคะ ไหนดูซิโอลาไปเข้าไปดูซิมีอะไร มันคืออะไรเนี่ยฮะ โฟโทเปียมันก็น่าจะเหมือนแบบพวกเทพนิยายอะไรอย่างงี้เนาะ เป็นแบบดินแดนเทพนิยาย ไอ้ ตอนนี้ Dream World ก็เหมือนกลายเป็น dog park อีกที่หนึ่งเลยนะคะ เจอน้องหมาเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็เจอปอมนะคะ มี หมามีน้องปั๊บด้วย แต่เมื่อกี้จริงๆก็เจอกระต่ายเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่กล้าถ่าย เขาถ่ายรูปกันอยู่ไม่ได้ถ่ายมา แล้วสัตว์ประหลาด คิงคอง กลัวที่ไหนอ่ะ เมื่อกี้เห็นคนเอา sugar glider มาด้วยนะคะ เออ ก็แบบหลากหลายดี เพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดแค่หมาแมวเนาะ เขาก็ให้พาสัตว์เลี้ยงของคุณมาได้นะคะ เพียงแค่น้ำหนักไม่เกิน สิบห้า กิโลกรัม เมื่อกี้นะคะ เจอ Super Splash ไป พื้นเปียกหมดเลยนะคะ ก็เลยต้องอุ้มโอลาฟก่อนไม่งั้น เดี๋ยวเท้าเปียกสกปรกนะ คนเยอะเหมือนกันนะคะวันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดด้วย อ๋อ อันนี้ค่ะ เขาจะเตรียมที่ Dream World มีเตรียมที่สำหรับ อึนะคะ ของน้องหมาน้องแมวเนาะ อยู่ตรงนี้ ข้างๆ Super Splash ตามทางทุกคนก็จะแบบมาทักทายกับน้องหมานะคะ น่ารักมากเลย อ่าฮะสนใจครับ <laughs> ตัวผู้ค่ะ อ๋อ โอ้ยหนุ่มจีบมอนเลยเหรอ <laughs> น่ารัก อ่าก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเที่ยว Dream World ครั้งแรกของโอลาฟนะคะ ก็ เหนื่อยมากๆเลยค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพื้นที่ที่ก็มีเอ่อ พวกของให้ถ่ายรูปมากมายนะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่สำหรับน้องหมามากๆนะคะสำหรับเราด้วยนะคะที่เออ Dream World ที่เราเคยมาตอนเด็กๆเนี่ยก็สามตอนนี้ก็คือสามารถพาน้องหมา ซึ่งเป็นเหมือนลูกของเรานะคะ พาลูกมาเที่ยวก็สนุกไปอีกแบบนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Paws Up ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นะ